โอ้ รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง โอ้ รักจะอยู่ตรงนี้ อยู่อย่างนี้ ได้ยินไหม รักเธอมาแค่ไหน ได้ยินไหม เข้าใจไหม รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง
เพลงของใครลุง ของติ๊ก
โอ้ย โอ้ย ไม่ได้ร้องนานนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ สนุกสนานนะครับนะ เรียกเสียงหัวเราะนะครับกับทุกท่านนะ ได้เนาะ พอสมควรนะครับ ถ้าผิดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ คุณอะไรนะครับ
คุณยายรักแป้งร่ำ
คุณยายรักแป้งร่ำถุงทองออมเงินนะครับ ต่อยอดมาอีก 100 ล้านบาทนะครับ ขออนุโมทนาสาธุนะครับ โอ้ย ใครร้องเพลงติ๊กชิโร่ได้นี่ไม่ธรรมดาเด้อ เสียงปี๊ดเลยนะครับ เมื่อกี้บอกมีคนบอกว่าน้ำ น้ำ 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 ไม่มีมาเลย น้ำ น้ำ
ขอชื่อนามสกุลด้วยครับ
น้ำไม่เย็นนะครับ น้ำไม่ต้องแช่นะมา
ร้องเพลงผู้สูงอายุหน่อยลุง
เพลงอะไรผู้สูงอายุ
ล่องเรือหารัก
ร้องไปแล้ว
อะไรลุง
ร้องไปแล้ว
อ่ะ เพลงรำลึก เพลงเก่าๆ นะครับ นะ
พี่นวัดเอาน้ำเย็นหรือไม่เย็น
ขอน้ำเขียวสักขวดนึง อยากกินน้ำเขียว มองมาหลายวันแล้วแต่ยังไม่ได้กินเลย
ถามว่ารักแค่ไหน นับเม็ดทรายทั้งทะเลก็รู้ ลมหายใจที่มีอยู่ คือความคิดถึงจากฉัน ถามจะเจ็บแค่ไหน หากเธอไปรักใครสักคน ลองนับดูสายฝนนั้น นั่นคือน้ำตาจากใจ อยากจะรู้ ก็เลยอยากให้เห็น ก่อนจะทำร้ายกันกว่านี้ เพราะโลกนี้มีเธอเพียงคนเดียว ฉันจึงเสียเธอไม่ได้ ถ้าเธออยากทำร้ายก็เชิญ แต่อย่าเดินหนีไปจากฉัน นึกเสียว่าสงสารอย่าลงทัน ด้วยการลาจากเบาๆพี่เซาะ
คืนนี้ที่
ซิ่วนะครับ
น้ำมนต์ก็โชว์อยู่นะแต่ไม่เป็นไร
เสาะซิ่วนะครับ
เหรอ
ไม่เป็นไร
เสาะซิ่ว
อ๋อย่า
เพราะ
นะครับอ่านผิด
ลงแล้วเหรอ
แล้วจ้าไม่
ขออภัยนะครับ ต่อยอดผ่านพี่นวัดสุนันท์ชาแนลมาอีก
อืม
เมื่อคืน
300 ล้านบาทนะครับขออนุโมทนาสาธุนะ
น้องน้ำมนต์ก็โชว์ให้ย่าดูแล้วอึ่งชโย
อืม
ครับ
ไข่นี่จะอร่อยมากเลย
ย่ากินเป็นไหม
เป็นย่าก็กินประจำโอ้บ้านค่อย
เอาเหรอ อืม
ยังอยากฟังต่อไหมครับน้องไม่มีสิทธิ์ค่ะ คุณสุทินจ้า
<laughs>
เดี๋ยวทำให้
น้องพรพลุงนิตยาชอบเพลงอะไรน้องพร รักมา
โอ้มันเยอะขนาดนั้นเลยเนาะ
ปี บอกพี่ใช่ป่ะ อ๋ออ๋อ อ๋อไม่ใช่เหรออ๋อรักมา5 ปีของสอนเพชรบอก
อ่ะมินโชว์มินโชว์หน่อยโชว์หน่อยไข่อึ่ง
พ
รอข้าวเหนียวสุกก่อน
รจ้า พรคืนนี้ขอนอนกับน้องพรด้วยได้ไหม
อร่อยไหม
อร่อยเหรอมิน โอ้อ้าว
เออ
ต่อยอดก่อนนะครับต่อยอดก่อนนะครับ
สองพี่น้อง
รอข้าวเหนียวก่อน
เดี๋ยวฟังอ๋อเพลงสามสี่ยังเจอได้ครับคุณรักเพลงสั่งนะครับ
สองพี่น้องนะคะกำลังอร่อยอร่อยกับ อึ่งชโยนะคะ
รอข้าวเหนียวมันจะอร่อยกว่านี้
ขอเพลงนางมารทะลุง ไป
โอ้ย
ไปรอที่หลังห้องน้ำที่รักฉันจะทำให้เธอ
โอ้เขาแหะไอ้นั่นไม่ได้ย่านะมีนเขาแกะไม่ได้นะ
ใช่ป่ะ เวลาฉันทำเสร็จแล้ว
ไม่ได้แกะให้หน่อย
มันไม่เอาในถ้วยนะ
ไป
อ๋อมันเหนียวเหรอ
มันอยากกินแบบนี้มันไม่เอาที่หนูแกะให้
อ๋อ อ๋ออยากแกะให้เขา
ร้องเพลงสนุก
อยากแกะ
แกะเอง
สนุกนะครับไม่เกี่ยวกับลิขสิทธิ์นะเดี๋ยวกลัวเป็นลิขสิทธิ์ไม่ใช่
เอง
กินไข่ลูกกินไข่ กินไข่อึ่งมิน
เป็น การร้องแปลงแปลงเนื้อนิดนึงนะครับให้มันสนุกสนานนะครับเพื่อเลี่ยงลิขสิทธิ์นะครับเพราะว่า
กิน
YouTube เริ่มเผากันแล้วนะครับหลังจากที่ร้องเพลงเหมือน เมื่อกี้เหรอ
เอาไปไหนล่ะมากินแล้ว
นึกโดยพิสารก็เรียกพี่ได้ไหมเสรีลูกสว่าง
เอาไปให้ลุงเหรอ เดี๋ยวเอาไปให้ลุงพล
เท่านะครับ
ว่าไงบ้างเสือ
คุณ นุชริน
เอฟซี
ก็มันกินแค่ในถ้วยเหรอ
นะครับนุชรินนะครับโอนผ่านพี่นวัดมาอีก
พี่เสือไม่ได้ดูว่ามันมีในหม้อไง มองแต่ในถ้วย
300 ล้านบาทนะครับสาธุสาธุสาธุนะครับขออนุโมทนาบุญนะครับด้วยนะครับ
โอ้ขนลุกเลยอะเต็มหม้อ
เราจะส่องทำไมมันไม่เป็นไรหรอก
โอ้ย่าบอกไม่เป็นไรย่าลงเมื่อคืนแล้ว
คุณรัศมีนะครับคุณรัศมีจิตประเสริฐคุณจำนงนะครับ
เมื่อคืนนี่พี่ น้ำมนต์ยิ่งโชว์อึ่งชโยให้ค่อยเบิ่ง
คุณจำนงนะครับจำนง
โอ้
มันสนิท
สะดุ้ง
นิชัดทีพีนะครับ
แล้วมันเป็นอาหารแล้ว
คุณเอเอนะครับ
โอ้ my god ขวัญเอ้ยขวัญมา
สวัสดีนะครับคุณเจเมสสวัสดีครับแม่นกน้อยบ้านไร่ภูหลวงขายบ้านสวนอุดมสุขพิษณุโลก
ดู แอดมิน แอดมินยังไม่กลัวเลยนะมินเนาะ
ไม่กลัวเหรอลูก
นะครับวงเล็บไว้นะครับ
มันเป็นอาหารมันเป็นกับข้าว
ก็เข้าไปทัก
ของอีสานบ้านเฮา
สอบถามแม่นก น้อยได้นะครับที่ช่องนะครับช่องแม่นกน้อยบ้านไร่ภูหลวงนะครับ
ใช่ไหมลูก
ใช่
ใช่
กินไข่เอง
คุณออกัสนะครับสวัสดีนะครับ
โอ้
กันแล้วกิน
อ่าแล้วมี
ขออภัย
ต่อแล้ว
น้อยกินต่อ
นะครับชื่อใด
กินต่อแล้วค่ะ
นะคุณผู้ชมนะ
ที่ไม่ได้อ่านก็ต้องขออภัยด้วยนะครับชื่อใดที่อ่านแล้วถ้าผิดพลาดไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับคุณอภัยวันลีลานะครับถาวรวรชัยนะครับขอคู่แท้แม่มันโอมค่ะครับผมได้จัดให้นะครับ
มินน้อยกินต่อ
จัดให้ตามคำขอนะครับเอานักร้องมานักร้องมา
โอ้ยกินเลย
ไหน โอ้
พี่สุทินสงสัย
มันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
นะครับพี่สุทินสงสัยนะครับผ่านช่องพี่ละวันชาแน
อ๋อ
อันนั้นไหม
ลมาอีก
อุ่นไหม
100 ล้านบาทนะครับขออนุโมทนาสาธุด้วยนะครับนะครับ
โอ้เลยอะ มันเป็นข้าวก็ดีไม่ใช่เหรอ
อุ่นไหม
นะครับ
อุ่นนี่
เรียกพี่ได้ไหม เลิกกัน ไม่ให้สักพันแน่นอน ผมที่ขามาตั้งดอกอ้อเดินต่อมันต่อย ขอบตามันย้อย
อันนี้คือวิธีกินของแอดมิน
ไม่เคยพักผ่อน
พี่เสือก็น่าจะได้จ้ำแค่น้ำ พี่เสือต้องรอนะ
เรียวแรงดีไม่มีย่อหย่อน
ชาติเดียว
อร่อยไหม
แน่นอนขวัญตากินกล้วย
ชิมดูนิดนึงก็ได้
อร่อยไหม
น้ำว้าขึ้นมีทุกวัน
อร่อยไหม ฮะ เป็นไงกินแล้วเป็นไงอร่อยไหมอ่ะมาบอกมาบอก FC ก่อนอร่อยไหมคะ
เก
อร่อิยไหม
ดนานไป นี้
เอ้าไม่อร่อยแล้วกินทำไม
หัวใจยังหนุ่มกระช่วยกระชุ่มชะกัน อยู่ได้เพียงแค่30,000 วัน รันยมมาบาน
จะซื้อให้
จะให้ไปไหนก็
จะเอามาต้มให้อาชีกินน่ะอาชีจะกินวันละสอง
ไป
ฮะ
ตัว
จอดับแบตหมด
ทุกวันตอนนี้แม่เขาซื้อมาให้
ฮะ
<laughs> หมดกันเพลงกำลั
นี่ไงไข่มันน่ะลูกกิน
โอ้
งขึ้นนะครับ
เลย
ย
โอ
ลูกหลานบ้านเราจะกิน
้
นี่นะคะเอมิน้อย
แบบนี้
โอ้ยแบตหมดของใครเนี่ยเอาโป้
กินนี่นะคะสิ
น้องน้ำมนต์ก็กินเมื่อคืน
ใครแบตหมด เสียบมาเสียบมา
โอ้โห
น้องเพลงจะแบตหมดนะครับเนี่ยเราจะไม่ลงไลฟ์นะครับเดี๋ยวไลฟ์แบบยาวๆไปเลย
อร่อยมากเลย สุดยอดสุดยอด
แม่กินไข่ลูกกินตัว
อืม
ไข่
ร้องให้แล้วนะย่าจี
อร่อยน้ำมัน
ทำไมกินบัวทำไมกินบัวทำไมกินบัว
อ่ะ
จ้า
อ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่
มีสมัยยังร้องให้แล้วนะ
จ้าเขาบอกว่า
ะ
เอาใจผู้สูงวัยหน่อยจ้าลุง
อืม
แม่แม่ แม่แม่โทรมา